คลิปนี้ว่าด้วยเรื่อง มาสด้า 323 อาการรอบเดินเบา ไม่คงที่ บางทีเขาก็เดินเบานิ่งสบายๆเขาเปิดแอร์ รอบตก บางทีเขาก็ รอบเดินเบาอยู่พันกว่ารอบ เขาเปิดแอร์รอบตกคือไม่นิ่ง ตั้งยังไงก็ไม่อยู่เจ้าของปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว ก็เลยมาปรึกษา ถามประวัติการซ่อมนู่นนี่นั่นแล้วก็เลย ต้อง ขอว่าต้องตรวจสอบ mark timing ดูก่อน โอเคเดี๋ยวรื้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นะเครื่องยนต์ตัวเนี้ย twin cam สายพาน timing น่าจะเป็นตระกูล ใช่ดิ BP ใช่ครับ BP เดี๋ยวไปดูรูป Mark Timing ในคู่มือซ่อมกัน ถ้าเราดูจากรูปในคู่มือซ่อมเนี่ย เขาจะให้เอา ไอ้ knock pin ตัวเนี้ยไอ้ pin ที่ว่าล็อกเฟืองเนี่ยให้ขึ้นแนวตั้งด้านบนทั้งสองฝั่งแล้วก็ฝั่ง ID เนี่ยไอ้ฝั่ง ID เนี่ยจะใช้ mark ตัว E ชี้ลงมาด้านล่างแล้วก็ด้านบนเนี่ยมันจะมี mark ตัว I อยู่ อันนี้รูปมันได้แค่นี้ แล้วก็ฝั่งตัวไอเสียรูปด้านบนเนี่ยจะมีตัว E อยู่แล้วก็ใช้ knock pin ตำแหน่งนี้ตำแหน่งขึ้นบน แล้วก็ฝั่งล่างเนี่ยมันจะเป็นตัว I เขาให้เอาอย่างเงี้ยเอาตัว I เนี่ยชี้มาตรงในแกนตัวเนี้ยเนี่ยพังไอ้ตรงนูนข้างหลังของแผ่นเพจที่อยู่หลัง ฝาหน้าเครื่องเนี่ยตำแหน่งเนี้ย แล้วก็ ด้านล่างมันจะมีช่องเว้าอยู่ แล้วก็ จะมีขีดอยู่ที่ฝาหน้าเดี๋ยวไปดูตัวรถกัน อันนี้เป็น mark ข้อเหวี่ยงตัวล่าง เขาจะมี ร่องอยู่ที่ตัวเฟือง มีร่องอยู่ ตรงปลายไม้นี่แล้วก็ที่เสื้อฝาหน้าจะมีขีดอยู่ให้ดูเอาให้ตรงกันอันนี้คือข้อเหวี่ยงล่างชัดหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยนะตรงนี้เอาให้ตรงกัน ต่อไปก็ข้างบน ถ้าดูตาอ้างอิงตามคู่มือซ่อม ฝั่ง ID จะมีตัว I ขึ้นข้างบน ร่องล็อก แคม อยู่ด้านบน แล้วก็ ตัวหนังสือตัว E ที่อยู่ด้านเฉียงนี่จะต้องตรงกับแผ่นชี้ด้านหลังของ แผ่นเพจ ถ้าดูจากตรงเนี้ย อันเนี้ยผิดไปร่องหนึ่ง ให้ดูจากตรงนี้นะอันนี้ผิดไปร่องหนึ่งแล้วฝั่งไอเสียเอาตัว E ขึ้น แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นตัว I ให้ตรงกับร่องขีดที่แผ่นเพจฝาหน้า ฝั่งไอเสียเนี่ย จะตรง เพราะว่าถ้าดูในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัด สรุปว่า ต้องเริ่มต้นด้วย Mark Timing ใหม่ก่อน เพราะว่าอันนี้ Mark Timing ฝั่ง ID คาดเคลื่อนไปร่องหนึ่งวันหนึ่ง อันนี้พามาดูรูปในคู่มือซ่อม เอาไปเปรียบเทียบกับ ตัวที่ชี้ให้ดูในคลิปมันดูตัวจริงมันชี้ไม่เห็นกล้องมันไม่ดี โอเคนะเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ภาพฉายเต็มแต่ว่าไม่มีตำแหน่ง mark ให้เนี่ยมันจะดูรูปตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยแผ่นเพจที่เป็นอยู่ข้างหลังเนี่ยตัวเนี้ยก็คือตำแหน่งชี้ mark เหมือนกัน มาต่อกันครับกับ มาสด้า 323หลังจากที่แก้ไขเรื่อง Mark Timing แล้ว ตรงตำแหน่งแล้ว ทีนี้ <laughs> พอติดเครื่อง รอบเดินเบาติดเครื่องครั้งแรกโดยปกติของเครื่องเบนซินนะเครื่องตอนเครื่องเย็นอยู่เครื่องมันจะต้อง warm up ให้หน่อยหนึ่งใช่ไหมสักพันกว่ารอบ อันนี้เดินเบาแทบจะดับเลย เลยเครียดเลยทีนี้แต่ว่า mark ได้ต่อถูกแล้ว ใส่ถูกแล้วทีนี้มาแก้ไขเรื่อง ระบบ fast idle ไอ้ที่ว่าเร่งรอบเครื่องตอนเครื่องเย็นแล้วก็ อะไรนะไอ้ตัวมอเตอร์ IAC ที่ว่าชดเชยรอบให้ตอนเปิดแอร์หรือเปิดพละโหลดต่างๆหลังจากที่ดูแล้ว เดี๋ยวกลับกล้องก่อน มาดูกันเนี่ยดู <laughs> เจ้าของรถเขาเปลี่ยนเรือลิ้นเร่ง มากี่อันแล้วเนี่ย2 อัน รวมทั้งอันเดิมด้วยก็เป็น3 อัน ก็แสดงว่าเขาก็พยายาม จะแก้ไขมาก่อนแล้วทีนี้มาดูกันว่าเราก็เลยเช็คว่าไฟมาที่มอเตอร์ IAC ตัวนี้ไหม สรุปว่า เช็ค เช็คแล้วไฟมา แต่ว่าสัญญาณไม่ค่อยมาสัญญาณไอ้ตัวขั้วนี้จะเป็นขั้วไฟบวก12 โวลต์แต่ขั้วนี้เป็นขั้วกับกล่องจะส่งสัญญาณเป็นพันลบมาให้ ไม่มา แต่เอาเครื่องมือเช็คความถี่มาเช็คแล้วไอ้ตัวมอเตอร์ทำงาน ก็เลย มาเปิดกล่อง หากล่อง ECU มา ดู เดี๋ยวจะเอากล่องมาเปิด ดูว่ากล่อง คาดว่ากล่องน่าจะ คอนเดนเซอร์รั่วเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาถอดกล่องก่อนเดี๋ยวเอาไปเปิดดูกัน ถอดกล่องออกมาแล้วเดี๋ยวเปิดกล่องดูลายวงจรกัน โอเคครับ มีร่องรอย มองเห็นไหม การ ร่องรอยการรั่วของคอนเดนเซอร์แบบ กระป๋อง เห็นไหมคราบดำๆเนี่ยตัวเนี้ยทำให้เกิดการช็อตของวงจร เดี๋ยว ลองมาเปลี่ยนไอ้3ตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปลองกัน มา ต่อกับไอ้ มาสด้า 323 อีก ตอนเนี้ยเปลี่ยน คอนเดนเซอร์แล้ว ไอ้3ตัวเนี้ย เนี่ยนะ เปลี่ยนแล้ว แล้วก็ติดตั้งกล่องเข้าไปแล้ว เดี๋ยว มาลองติดเครื่องตอนเครื่องเย็น ดูว่า ไอ้ตัวเร่งรอบเครื่องไอ้ตัว fast idle ทำงานไหมแล้วก็รอบเครื่องพออุณหภูมิขึ้นแล้วรอบเครื่อง ลงมารอบเดินเบาให้ไหม เดี๋ยวให้ดู ไอ้อะไรวะอุณหภูมิก่อนเดี๋ยวกลับกล้องก่อน ตอนนี้อุณหภูมิที่ฝาหม้อน้ำของเขาอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ30 องศานะ เดี๋ยวไปดู อุณหภูมิที่ หน้าปัด ตอนนี้ก็ ยังไม่เปิดกุญแจเดี๋ยวจะเปิดกุญแจดูนะ ปึ๊บ นี่นะ อุณหภูมิยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยว อันนี้ติดตั้งกล่องไปแล้ว เดี๋ยวมา ติดเครื่อง ฟังพร้อมๆกันดูว่า รอบเครื่องจะ warm up ให้ไหม นะ โอเคนะ รอบเครื่องอยู่พันกว่านิดๆ warm up ให้เดี๋ยวเรารอเวลาสักหน่อยนึงรอให้อุณหภูมิขยับ ดูว่ารอบเครื่องเขาจะ ลงมารอบเดินเบาให้ไหม โอเคเดี๋ยวให้ดูสักนาทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวพักวิดีโอหน่อยอันอาจจะใช้เวลา ฟังเสียงเครื่องเครื่องก็เดินเรียบดีนะ โอเครอบเครื่องเริ่มลดลงแล้ว เห็นไหม พออุณหภูมิเริ่มขึ้นปุ๊บ กล่องก็จะสั่งลดรอบเดินเบาให้ รอบเครื่องจะเริ่มลงแล้ว เห็นไหม โอเคนะ เดี๋ยวไปดูที่ หน้าปัด ว่ารอบเครื่อง เห็นไหมดูวัดรอบต่ำลงมานิดหนึ่งแล้ว โอเคแล้วเสียงเครื่องก็เบาลงแล้ว แสดงว่าวงจร Fast Idle ทำงาน ต่อไปก็เดี๋ยวรอให้เขาเข้าลงรอบเดินเบาที่ประมาณ800รอบ แล้วเดี๋ยวค่อยทดสอบวงจรชดเชยรอบอื่นดูว่าทำงานไหมเช่นเวลาเลี้ยวเครื่องเร่งไหมเปิดไฟเครื่องเร่งไหม เปิดแอร์เครื่องเร่งไหมนะเดี๋ยวพักวิดีโอน้อยหนึ่ง โอเคครับรอบเครื่องก็ลงมา เดินเบาตำแหน่งเดินเบาแล้วนะ อุณหภูมิขึ้นแล้ว ต่อไปก็ทดสอบภาระโหลดเอา ตอนเลี้ยวก่อน ฟังเสียงเครื่องว่าเสียงเครื่องชดเชยรอบไหม โอเคนะเวลาเลี้ยวเครื่องตอบสนอง โอเคหนึ่งเรื่องผ่าน ต่อไปเปิดไฟหน้า เครื่องโหลดไหม โอเคไม่โหลดถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ ต่อไปเปิดแอร์รอบเครื่องชดเชยให้ไหม โอเคครับรอบไม่ตกรอบเครื่องเติมให้ ก็